ลมอิงขึ้นมันสุกอะไรขึ้นว่าจะหา
สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวมาขายเบาะหุ่นยนต์กันหน่อยนะ เบาะคัสตอม ใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนเบาะใหม่ครับ นี่ ถอดออก ตู้ลำโพงก็ถอด โอ้ นี่ไม่เป็นเบาะสไลด์ได้นี่หว่า เนี่ยใช่ไหม เราต้องถอดตัวนี้ออกด้วยป่ะ
ไม่ต้องหรอก
ฮะ
ไม่ต้องหรอก
อ๋อ อ๋อ ไม่ต้องเอาเนาะ นี่ลุงโก้ไปไหนมานี่
ฮะ
ไปไหนมานี่
ช่วงบ่ายว่าจะไปดูเขาไถนา แต่ไม่เป็นไร ก่อนนี้ก่อน
ไปช่วย เดี๋ยวให้ชูมาช่วยถอด
ไถไม่ได้แล้ว เขาถอดก็เปลี่ยน
มันกี่บาทวะเนี่ย ทุกวันนี้เขาขายกันกี่บาทเนี่ย เบาะคัสตอมหุ่นยนต์นิ่มมาก หรือว่าไว้ทำโซฟานั่งนะ ในบ้านดีกว่าเนาะ นิ่ม
ดูดฝุ่นออกดีๆ มันเก็บฝุ่น
จะใส่เบาะ All New ครับ สอบถามพี่ๆ สายรถตู้หน่อย เบาะ All New ถอดแกะ แกะออกจากรถครับ เขาขายให้ 5,000 พอซื้อไหม นี่ อันนี้จะเป็นเบาะหุ่นยนต์นะครับ เนี่ย เบาะคัสตอมเดี๋ยว นี่ครับ เบาะคัสตอม เขาเรียกว่าเบาะหุ่นยนต์ นิ่มมากนี่ สุดยอดเลย มันหมุนได้เลย
หมุนเป็นนี่ได้
ใช่ไหม
ได้
เคยหมุนไหม
เฮ้ย เด็กน้อยหมุนประจำ
เหรอ สุดยอดเลยครับ โคตรนิ่มเลย ซื้อขายกันเท่าไหร่น้อนี่ 20,000 ไหม มีคนเอาปะ 20,000 ให้ดูครับ นี่ครับ นี่เบาะหุ่นยนต์นี่หมุนได้นี่ เมียกุญแจ
กุญแจรถน้ำหมดเลยเหรอ
ฮะ
กุญแจอยู่ในรถน้ำหมดเลย
อ๋อ
ไม่ได้เอามาด้วย ไม่ได้คิดว่าจะนี่
อยู่นู่นมีอยู่นะ
เออ นั่นแหละ มันจะเบอร์ 17 แล้วเมื่อกี้
ฮะ
17 มา 17 กับ 19
ลงหน่อยเนาะ นี่ตรงรถ
หลังกุญแจ มันเบอร์ 15 อยู่เลย
เบอร์อะไร
เบอร์ 15 ถึงสายตาดีด้วย
อี
สายตายาว
เบอร์ 14 เบอร์ไว้อยู่ 14 ป่ะ นี่เบอร์ 14 อยู่นี่ เอา นั่นแหละเนี่ยนะถูกแล้วทางนั้น นั่นแหละ เออ นั่นแหละ ครับ หมดเลย
ทางนี้เนาะ
นั่นไหม
ยับออกอีตัวนี้คือหยัง
เปลี่ยนออก
ใช่ไหมมันใช่มันเข้าเหรอ
ดี
เอาหยังมาใส่บ่นี่
เอาเบาะธรรมดา อันนี้แหละถูกแล้ว ทำไมมันฝืดแท้
นัวน้ำมันหยอด
ของมันใหม่
หยอดจังไหนเกลียวมันอยู่ข้างใน ยิงอันนั้นก็ได้แต่ข้างนอกนะ
นอก
นี่ครับ ได้เครื่องเสียงไปใส่ดีแม็กแล้ว ดู ได้เครื่องเสียงไปใส่ดีแม็กคืนแล้วนี่
พอดีวะนี่
ถอดเอาลำโพงไง ไม่รู้เท่ากันหรือเปล่า 10 นิ้ว
นี่มันผุแล้ว
ฮะ
ผุแล้ว
บ่ มันผุได้ไงวะ
ผมถอดวันนั้นผุหมด
เปียกน้ำบ่
ครับ น่าจะชื้น
อ๋อ นั่งโคตรสบายเลยเบาะเนี่ย โคตรนิ่มอ่ะ ขายได้เท่าไหร่ครับ เนี่ย เบาะหุ่นยนต์คัสตอมครับ ตามรูปนี้เลยเด้อนี่ ใส่เป็นสี่แถว ใส่ได้ไหมสี่แถวอะ ไม่พี่โก
ได้
ได้ปะ
ก็เรื่องนั้นไปสุดเลย
อ๋อ เรื่องอันนู้นไป อันนั้นมันยังไม่สุดเหรอ
วางของไง แล้วเขาทำงานเอง
หลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก่อนเบาะรุ่นนี้นี่มันได้ราคาได้คนหาซื้อเยอะเด ทุกวันนี้มันมาแพ้อะไรนะ เบาะเขาเรียกว่าเบาะของเอาผาด พอเบาะเอาผาดเข้าปุ๊บมัน ราคามันตกเลย ถอดยากวะ ฮะ โอ้ น่าจะเยอะว่ะ เงินเหรียญอ่ะ
เยอะ
เนาะ
เมื่อกี้เก็บได้ 60 บาทแล้ว เมื่อกี้เก็บได้ 60 บาทแล้ว
น่าจะเยอะอันนี้
กวาดเมื่อเช้าเก็บได้ 60 บาทแล้ว
วะ
นี่ไง ทำไมเมื่อคืนเช้ามากวาด
จากของไกล ของไกลเหรอ
ซื้อกาแฟ
เดี๋ยวหากระป๋องมาใส่น็อตก่อน
ใส่เลย
มันเป็นขาพลาสติกวะ
นี่ถูไปฝุ่นเข้าไปอยู่ใต้นี่
น็อตวิ่ง
เว่งเลย นิ้วหนึ่ง
อู้น็อตมาตรฐานแท้พี่
ยาว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้มันก็12 13 14 17บ่ ตอนนี้17คนนี้
นั่งนี่สี่ นี่ก็สี่ 8 9 10 11 2 3 4 5ข้างหน้าสอง
เออ โอ้ ไม่พับตั้งนานเลย แนะนำหน่อยเด้อครับ เนี่ยเบาะตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เผื่อใครหาก็ โทรมา สอบถามได้ครับ 0883673447 นะครับ ประมาณนี้เลยนะเนี่ย สภาพข้างหลังนี่ครับ ไม่มีขาดนะครับ ประมาณนี้ครับ ข้างล่าง อ๋ออันนี้มันหมุนได้นี่หว่าเนี่ย เนาะ มันหมุนได้ด้วยนี่ หมุนแบบไหนวะ เอ้ย หมุนแบบไหนเนาะเนี่ย นี่เป็นเอวมันไม่โคเลยนี่ เอวหมุนได้ครับเป็นไหม หมุนรอบเลย